หากใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัด ต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ V Hybrid โฟร์ ดับเบิลยู ดี Auto ปี สองพันสิบเจ็ด ภายนอกสีดำ Black Star ด้วยรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ ดีไซน์ยกสูงแบบลุยๆ ภายในคอนโซลสีดำ เบาะหนังสีดำ ใหม่สะอาด หน้าจอระบบสัมผัส มีระบบนำทาง Navigation และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีระบบ Cruise Control เลขไมล์แท้เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น นิดๆเองค่ะ คันนี้เป็นรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่ง เก็บของด้านหลังได้เยอะมากๆเลยค่ะ ประตูด้านหลังเปิดและปิดไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ มาพร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ชุดแต่งรอบคันพร้อมแหลกหลังคาแท้จากศูนย์ รถที่ช่วยคุณประหยัดแถมราคาสุดคุ้มขนาดนี้ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ เอ็น เอส ออโต้ คาร์ นะคะ